สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ใน อี พี นี้จะมาชวนคุยถึงวิธีการเลิกเครียดแล้วมาทำสามสิ่งนี้แทนกันค่ะ ต้องบอกว่าที่มาของ episode นี้นะคะ เกิดขึ้นจากการที่ลองนั่งไถนู่นนี่ในโทรศัพท์มือถือดูนะคะ แล้วก็ไปอ่านเจอบทความนี้ใน Medium นะคะ ซึ่งชื่อบทความก็ชื่อว่า Stop Stressing Doing This Instead นะคะ ก็คือเลิกเครียดแล้วมาทำสามสิ่งนี้แทน ซึ่งคนเขียนก็คือคุณ Alex Matters นะคะ ก็ตอนอ่านนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะอะไรดีอะไรมากมาย แต่ว่าพออ่านแล้วเนี่ย ก็มีจุดที่กระตุกความคิดเราให้เราได้แบบ เอ้ย เออจริงด้วย น่าสนใจ แล้วก็ลองทำตามวิธีที่เขาบอก ซึ่งก็เป็นวิธีง่ายๆมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้เราได้กลับมาทบทวนกับตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังเจออยู่มันเกิดขึ้นจากอะไรยังไงอย่างไรนะคะ ซึ่งเราก็จะมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ซึ่งก็เป็นสามวิธีง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการต่างๆเนี่ย เอมชอบที่เขาเขียนในบทความประโยคนึงมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่า stress is man-made นะคะ ก็คือความเครียดเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เราสร้างขึ้นเอง ซึ่งแปลว่าเราสร้างขึ้นเองได้ เราก็เลิกเครียดได้เช่นเดียวกันนะคะ มันเหมือนว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะควบคุมความเครียดของเราได้นี่หว่าบางทีอ่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเครียดแบบไม่มีเหตุผล เราไม่รู้ว่าเราเครียดจากอะไร เราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงเครียด ทำไมนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วบางทีนานๆไปเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจว่าความเครียดเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ มันอยู่เหนือการควบคุมของเรา ซึ่งพออ่านประโยคนี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่สิ ความเครียดเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ เพราะว่าตัวเรานี่แหละเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะที่ชอบเหมือนมากๆเหมือนกัน being okay with uncertainty นะคะ มันก็คือการแบบเหมือนรู้สึกโอเคไปกับความไม่แน่นอนบ้างก็ได้ หลายคนที่เป็น control freak มักจะเป็นคนเครียดง่าย control freak ก็คือแบบฉันชอบให้ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน เวลาฉันจะเดินทางวางแผนอะไรต่างๆเนี่ย ฉันจะเป็นคน control ทั้งหมด ทุกอย่างมันจะต้องอยู่ในแผนของฉัน ถ้ามันพลาดแผนฉันรู้สึก fail มากๆ มันไม่มีอะไรที่แบบขยับได้เลย มันจะไม่ flexible ทุกอย่างฉันต้องควบคุมได้ พอได้ฟังสิ่งที่เอ็มเล่าไป แบบนี้คุณคุณผู้ฟังรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้มันตึงจังเลย รู้สึกเฮ้ยทำไมไม่รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวนี่ขนาดเป็นเรื่องแผนของการท่องเที่ยวที่มันควรจะสบายๆไม่ใช่หรอ สิ่งนี้ทำให้เราได้คิดว่าจริงๆแล้วตัวเราอาจจะเป็นคนตึงเกินไป ตึงแบบที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการที่เรารู้สึกโอเคกับความไม่แน่นอนบางอย่างเนี่ยมันก็เหมือนทำให้ชีวิตเรามีสีสัน มันสนุกขึ้น เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ อะไรที่มัน control ได้ก็โอเค ก็ control ไป แต่อะไรที่มันควบคุมไม่ได้ ก็ลองเต้นไปกับมัน ลองปล่อยไหล ลองดูว่าไอ้ความไม่แน่นอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง control บ้าง ไม่ control บ้าง มันคือการปล่อยวางแบบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวเองทำอะไรอยู่ เราทุกคนล้วนแบบมี moment ที่ เออบางทีฉันก็ไม่รู้ว่าฉันทำอะไรอยู่เหมือนกันทุกๆคนเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยมนุษย์คนอื่นก็เป็นเหมือนกัน ไม่ได้เป็นแค่เราเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกอืมสบายใจว่าเรายังมีความเป็นมนุษย์เหมือนกับคนอื่นๆอยู่นะคะ แล้วก็การวางแผนไปซะทุกอย่างเนี่ย มันกำลังทำลายตัวเราอยู่หรือเปล่านะคะ บางทีเราอาจจะต้องโอเคกับการที่เราไม่รู้บ้าง ไม่ต้องวางแผนไปซะหมดบ้าง มันคือการปล่อยวางแล้วก็ให้อิสระกับตัวเองนะคะ อันนี้คือ mindset ที่เอ็มรู้สึกว่าเออ ก็ดีเป็นพื้นฐานที่เราได้เข้าใจกับเกี่ยวกับความเครียด มันก็ดูแบบเออชิลๆสบายๆ แล้วก็ดูเป็นข้อเท็จจริงที่ อืม ก็จริงนะคะ เหมือนเพื่อนมาเล่าให้ฟัง ทีนี้เนี่ยวิธีที่คุณอเล็กซ์เขาแนะนำเนี่ยนะคะ ก็มีอยู่สามข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือตอนนี้เอ็มอยากจะชวนคุณผู้ฟังนะคะ ให้ลองคิดถึงสามสิ่งที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่าภูมิใจในปีนี้ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจแล้วก็มีพลังขึ้นมาค่ะ ลองคิดมาถึงสักสามสิ่ง ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว เก้า เดือนนะคะ น่าจะมีสิ่งที่เราภูมิใจเล็กๆบ้างนะคะ ต้องบอกว่าเอมก็ลองทำแบบฝึกหัดอันนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอ้าว จริงๆแล้วจากช่วงเวลาที่บางทีเรายุ่ง เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันถาโถมมาหมดเลยเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีสิ่งที่ทำได้สำเร็จ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็ภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ อย่างเรื่องแรกที่เอมเขียนถึงก็จะเป็นการเขียนถึงเรื่องงาน ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องงานก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเครียดตลอดเวลา แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจเป็นอันดับต้นๆของตัวเอมเองเช่นเดียวกันนะคะ เราก็รู้สึกภูมิใจที่เราได้มีลูกค้าประจำหรือว่าลูกค้าที่เขากลับมาใช้บริการของเราซ้ำแล้วเขารู้สึกพึงพอใจในบริการของเรา เราได้รับคำชมจากลูกค้า แม้ว่ามันจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆ แต่เราก็รู้สึกภูมิใจว่าเออ อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยืนยันว่าการทำงานของเราการให้บริการของเรา มีคนเขารู้สึกว่าใช้แล้วมันสบายใจรู้สึกว่ามันสะดวก เราก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เดินไปผิดทางซะทีเดียวนะคะ มันก็จะมีทางที่ทำได้ถูกบ้าง แต่ไอ้ทางที่มันไม่ถูกเนี่ย ก็เป็นทางที่เป็นจุดเรียนรู้ของเรา นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่อืมลองลิสต์มานะคะ กับอีกอันนึงที่รู้สึกว่าเออเป็นสิ่งที่เราภูมิใจนั่นก็คือการที่เราสามารถที่จะลดน้ำหนักได้จากการที่เราออกกำลังกายนั่นเองนะคะ แล้วก็ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วย เรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเราเหมือนการกินข้าว แม้ว่าบางสัปดาห์มันจะเราอาจจะออกกำลังกายได้น้อยหน่อยบางที หนึ่งถึงสอง วัน ตอนนั้นช่วงแรกๆที่ออกกำลังกายได้ หนึ่งถึงสอง วัน เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเครียดอะทำไมอะทำไมได้แค่นี้นะคะ แต่เมื่อเทียบกับเราเมื่อปีที่แล้วหรือตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยออกกำลังกายวีคละ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยถือว่าประเสริฐมากๆ จากโดยปกติเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายปีละครั้งเอง ก็ถือว่าเรามาได้ไกล แล้วก็ให้โอกาสกับตัวเองในการที่แบบไม่เป็นไรนะสัปดาห์นี้อาจจะออกได้น้อยหน่อยอันอันเนื่องจากมีภารกิจหรือเราต้องเดินทาง แต่ว่าในสัปดาห์ต่อๆไปมันก็ยังมีโอกาสที่เราจะกลับมาออกกำลังกายได้อย่างสม่ำเสมอตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้เช่นเดียวกันนะคะ การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ แล้วก็ทำให้รู้สึกมีพลัง วันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับน้องที่สนิทกันนะคะ วันนี้ก็มีบ่นๆเรื่องเออสัพเพเหระส่วนใหญ่ก็จะแบบเฮ้ยทำไมช่วงนี้พี่หัวร้อนง่ายจัง คำหนึ่งที่น้องถามเอมแล้วเอมก็ไม่เคยตั้งคำถามเรื่องนี้กับตัวเองก็คือเวลาที่พี่เอมหัวร้อนหรือว่าอารมณ์ร้อนหรือว่ามีความเครียดอ่ะพี่เอมคูลดาวน์ตัวเองยังไงหรอคะ นั่นก็เป็นวิธีที่เอมก็แบบเออไม่เคยคิดว่าเอ้ยจริงๆปกติเราหายโกรธหายเครียดหรือหายหัวร้อนกับอะไรบางอย่างด้วยวิธีอะไรนะคะ ก็สตันไปสักสักพักเหมือนกันก่อนที่จะพิมพ์ตอบน้องไปว่าอืมพี่ว่าการที่พี่ออกกำลังกายเนี่ยเป็นการทำให้พี่หายเครียดทำให้พี่หายหัวร้อนได้แบบชะงัด เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งนี้คือสิ่งที่เราภูมิใจจริงๆ เพราะว่าโดยปกติเวลาเป็นคนโมโห เป็นคนไม่พอใจกับอะไรบางอย่างอะเราจะเก็บมันไว้จนแบบเราดาวมากๆ แล้วก็ดาววนลูปไปแบบนี้ดีขึ้น ดาว แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราดีขึ้นเพราะอะไร แล้วเราดาวเพราะอะไรนะคะ อันนี้ก็เหมือนทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่า เออ เราก็มีทางระบายออก เราก็มีทางที่ recover ตัวเองกลับมาได้เช่นเดียวกัน เราเริ่มมีวิธีการ เราเริ่มมีทางเดินของตัวเองแล้วนะคะ อันนี้ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังนะคะ ลองทำดูว่ามันมีสามสิ่งที่คุณผู้ฟังเนี่ยมีความภูมิใจในปีนี้อะไรบ้าง หรือว่าสิ่งไหนที่ทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าทำเนี่ยปีนี้ทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำให้มีกำลังใจทำให้มีพลังนะคะ ลองนึกถึงสามสิ่ง มันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่อยากจะให้เวลากับมันบางทีถ้าคุณผู้ฟังมีมากกว่าสามเรื่องก็จะดีมากๆนะคะ แต่ใครที่นึกไม่ออกก็สามเรื่องก็เป็นเรื่องที่กำลังพอดีพอดี แล้วก็อยากจะ ให้ enjoy กับมันนะคะว่าชีวิตที่ผ่านมาในปีนี้มันเป็นเรื่องที่ดี มันมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้น มันมีเรื่องที่เราภาคภูมิใจเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะว่าบางทีเวลาที่เราจมจ่อมกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วมันเครียด มันรู้สึกหดหู่ มันรู้สึกวิตกกังวลกับอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ได้มองมุมกว้าง เราจะมองแค่มุมที่เราอยู่เท่านั้นนะคะ อันนี้เหมือนการดึงตัวเองให้ออกมาจากสถานการณ์ที่เรารู้สึกไม่โอเค วิธีการที่สองนะคะ ก็คือให้ลองเขียนสาเหตุของความเครียดของตัวเราเองค่ะ ท็อป ทรี เลยนะคะ ที่ปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องไหนบ้างที่ทำให้เรารู้สึกเครียด อันนี้ต้องให้เวลาเหมือนกันนะคะ เอมก็ตอนที่เอมทำแบบฝึกหัดนี้เนี่ยก็นั่งคุยกับตัวเองอยู่เหมือนกัน เพราะว่าช่วงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเครียดอะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราเครียดเพราะอะไรทำไมเราถึงเครียดนะคะ ก็เหมือนเปิดโอกาสให้ได้คุยกับตัวเองเนาะ ทีนี้พอเขียนเรื่องสาเหตุของความเครียดออกมาแล้วอะค่ะ อยากจะให้คุณผู้ฟังลองใช้เวลาเขียนทางแก้ในแต่ละสาเหตุดูค่ะ เช่น ถ้าคุณผู้ฟังนะคะ มีปัญหาในเรื่องงาน คือคุณผู้ฟังมักจะได้ไม่มีเวลาทำงานที่มันสำคัญ เป็นงานที่มันจะทำให้โปรเจกต์หรืองานของคุณผู้ฟังก้าวหน้า มันมักจะมีงานอื่นๆแทรกเข้ามาเสมอ มันเลยทำให้เราเป็นคนไม่มีเวลา แล้วก็ได้โฟกัสในงานที่มันจุกจิก ไม่ได้ทำงานที่เป็นงานหลักที่มันจะทำให้เรามีเวลาที่จะได้ใช้เวลาใช้ความคิด หรือบางทีความเครียดมันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราพยายามหลีกเลี่ยงงานที่มันยาก งานที่เราไม่ถนัดอยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้ชวนคิดเนาะ หรือว่าความเครียดเกิดจากว่าเฮ้ยยอดขายมันไม่ได้ตามที่เราตั้งใจไว้ หรือว่าความเครียดคือกำลังจะสอบ final แล้ว ยังอ่านหนังสือไม่ทันอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่าง แล้วก็เมื่อทุกคนลอง list สาเหตุของความเครียดดูแล้วเนี่ย ก็ลองเขียนทางแก้ในแต่ละสาเหตุ บางทีคุณผู้ฟังอาจจะเห็นว่าจริงๆแล้วทางแก้มันมันง่ายมากเลย เช่น ก็ถ้าไม่ได้ทำในงานที่แบบจำเป็นต้องทำอ่ะ ก็เริ่มทำสิ ไม่ต้องคิดเยอะ หยิบมันมาทำเป็นอันแรกสิ บางทีมันเหมือนแบบมีคนมาฉายไฟฉายให้เราเห็นว่า อืม แล้วจะบ่นทำไม จะเครียดทำไม ก็ลงมือทำสิ ที่เธอเครียดเพราะเธอไม่ลงมือทำใช่ไหม อันนี้ก็อาจจะกระตุกนะคะ ความคิดของเราได้เหมือนกัน บางทีทางแก้มันง่ายมาก ลงมือทำ แค่นั้นเองนะคะ แล้วพอเรารู้แล้วว่าตัวเราต้องทำอะไร ก็ลองเขียน next step หรือว่า action step หรือวิธีที่เราจะเดินต่อ เป็นก้าวเล็กๆเนาะ เหมือนที่เราชอบคุยกันในเรื่องของ small win ค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อย เดี๋ยวมันก็เสร็จ ลองทำสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกสิ ก่อนที่เธอจะเริ่มงานอื่น หรือว่าลองเริ่มงานให้มันเร็วขึ้นจากครึ่งชั่วโมง แล้วก็ใช้ครึ่งชั่วโมงเนี้ยทำงานที่เรารู้สึกว่ายากมากๆ แล้วการที่เราเริ่มงานก่อนอะมันหมายถึงว่ายังไม่มีคนมาวอลแวร์กับเรา ยังไม่มีลูกค้า ยังไม่มีเพื่อนร่วมงาน หรือน้องในทีมที่จะมาปรึกษาหรือมาคุยหรือมาจะอะไรกับเรา หรือถ้าครึ่งชั่วโมงมันไม่พอ ลองชั่วโมงหนึ่งไหม อันนี้คือวิธีการที่เราจะทำต่อ next step ของเรานะคะ ทีนี้พอเราทำครบทั้งสามข้อแล้ว หรือว่าถ้าใครที่มีแบบความเครียดมากมายกว่าสามข้อก็ลอง list ออกมานะคะ ทีนี้พอสำเร็จแล้วนะคะ เราเขียนแล้วว่าสาเหตุความเครียดของเราคืออะไร เราเขียนทางแก้แล้ว เราเขียนแนวทางที่เราจะเดินต่อไปแล้วเนี่ยพอย้อนกลับไปดูที่กระดาษค่ะ ความเครียดที่ตอนแรกเนี่ยมันอยู่กับตัวเรา ตอนนี้ความเครียดของเราทั้งหมดอยู่ในกระดาษแล้วค่ะ เราเป็นอิสระจากความเครียดเหล่านี้แล้ว และเราก็รู้แล้วว่าเราควรจะต้องเดินยังไงต่อไปดี พอมีความรู้สึกนี้เนี่ยอยากจะชวนคุณผู้ฟังให้ลองสำรวจความรู้สึกของตัวเองตอนนี้ค่ะ ว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง ถ้าเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยยังมีความเครียดอยู่ ให้ถามตัวเองต่อไปว่าเฮ้ยมันยังมีความเครียดอะไรที่มันหลงเหลืออยู่ หรือถ้าความรู้สึกของคุณผู้ฟังคือโอเคละ เรารู้สึกว่าเราลอยตัวเหนือปัญหาแล้วเรารู้ว่าความเครียดของเรามัน control ได้ละมันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะรับมือกับมันได้แล้ว แล้วก็ความเครียดมันไม่ได้อยู่กับตัวเราแล้วตอนนี้ความเครียดกับตัวเราแยกออกจากกัน ความเครียดทั้งหมดอยู่ในกระดาษ หรืออยู่ในโน้ตของเราแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้ลองคุยกับตัวเอง ให้ลองสำรวจความรู้สึกของตัวเองดูนะคะ ทีนี้ข้อสุดท้ายค่ะ เป็นข้อที่เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากที่จะทำเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือลองหาใครสักคนหนึ่งค่ะ ใครก็ได้ แล้วลองขอบคุณเขาดูค่ะ ไม่ต้องคาดหวังอะไรจากความรู้สึกขอบคุณนี้นะคะ ให้เรารู้สึกว่าเออเรารู้สึกขอบคุณพี่คนนี้ที่วันนั้นเนี่ยเขาให้คำแนะนำเรา เรารู้สึกขอบคุณน้องสนิทที่เราคุยด้วยวันนี้แล้วเขาก็ชวนเราคิดว่าอะไรที่ทำให้เราคูลดาวน์จากอาการหัวร้อนจากความรู้สึกโกรธในช่วงฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง คนใกล้ๆตัวหรือว่าบางทีคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้รู้จักเราเป็นการส่วนตัวหรือเราก็ไม่รู้จักเขาแต่ว่าทำให้เราได้คิดอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ การที่เรากล้าที่จะขอบคุณ หรือว่าเรารู้สึกว่าเราซาบซึ้งขอบคุณใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันเหมือนการฝึกที่ทำให้เราได้มองเห็นแง่งามของมนุษย์อีกคนหนึ่งนอกเหนือไปจากตัวเรานะคะ อันนี้เอมเข้าใจเองว่าบทความน่าจะต้องการสื่อแบบนั้น แล้วก็เขาบอกว่าการที่เราเริ่มขอบคุณใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้เราเริ่มเชื่อมโยงความเป็นมนุษย์กับมนุษย์อีกคนหนึ่งบางทีเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่พื้นฐานมากๆเลย สมัยเด็กๆ ตอนที่เราเรียนอนุบาลเนี่ย คุณครูก็จะสอนว่าใครทำอะไรให้เราให้ขอบคุณ พูดขอบคุณออกมา การที่เราโตๆมาเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่ได้มีคุณครูคนนั้นคอยบอกเราแล้วว่า เฮ้ย พูดขอบคุณสิ รู้สึกซาบซึ้งสิว่ามันมีคนนั้นคนนี้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เรา เราอาจจะแบบยังไม่กล้าพอที่จะเดินไปแล้วก็เฮ้ยขอบคุณเขา ก็ลองขอบคุณในใจ รู้สึกขอบคุณจากใจ แล้วก็อาจจะยังไม่ต้องพูดออกมาเป็นคำพูดก็ได้ ถ้าคุณเขินเกินกว่าที่จะพูดออกมานะคะ ก็คือสามวิธีง่ายๆที่แบบเลิกเครียดเถอะแล้วลองทำสามสิ่งนี้ดู แล้วก็ลองทำเรื่อยๆนะคะ ทั้งสามแบบฝึกหัดมันจะทำให้เราเห็นถึงว่าชีวิตเรามันยังมีมุมที่น่าภูมิใจ มีมุมที่ดี มีมุมที่ยังสร้างเสริมพลังบวกๆให้กับเรา แบบฝึกหัดที่สองก็คือการยอมรับว่าเรามีความเครียด แล้วความเครียดเกิดจากอะไร แล้วก็หาทางแก้มันซะ บางทีการที่เราคิดวนไปวนมาเนี่ย มันอาจจะไม่ชัดเจน พอกับการที่เราเขียนบนกระดาษแล้วมันเห็นออกมาชัดเจนเลยแล้วพอเราเขียนลงบนกระดาษแล้วหรือเขียนบนแท็บเล็ตแล้วเนี่ย เราสามารถแยกความรู้สึกความเครียดกับตัวเราออกจากกันได้ ตัวเราไม่ใช่ความเครียดและความเครียดก็ไม่ใช่ตัวเรา อันที่สามก็คือการรู้สึกขอบคุณใครสักคนหนึ่งที่เขาทำให้เรารู้สึกขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้ง เหมือนเราเริ่มจะเชื่อมโยงกับคนหรือว่ามนุษย์อีกคนหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะหลงลืมไป มันทำให้แบบใครที่ยังไม่เคยลองรู้สึกขอบคุณหรือรู้สึกซาบซึ้งใครสักคนหนึ่งนะคะ ถ้าลองได้ทำแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ แค่อยากจะให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองทดลองดูนะคะ สำหรับ episode นี้ก็จบแล้วนะคะ เป็น episode สั้นๆ แล้วก็เป็นแบบฝึกหัดที่เอมเชื่อว่าง่าย แต่อยู่ที่ว่าตัวเราอะจะอยากลองทำ อยากจะทดลองหรือเปล่านะคะ แล้วก็ใครที่ทำแล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกดี รู้สึกไม่ดี ชอบไม่ชอบ หรือมีวิธีการที่แตกต่างออกไป ได้ลองทดลองทำกับตัวเองแล้วรู้สึก work นะคะ ก็มาแบ่งปันกันได้ในทุกช่องทางของ The Infinity นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page YouTube นะคะหรือว่าใน Blockdit หรือว่าจะมาคุยกันนะคะ direct message มาคุยกันได้ใน Keep Me Busy Facebook นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มี ไอ จี นะคะ Instagram m dot keep me busy นะคะ ก็ไป follow กันได้ ไปลองดูว่ากินอะไรยังไงใช้ชีวิตยังไงนะคะ ก็สำหรับ episode นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ